ด้วยนะครับ และเจ้าของสถานที่นะครับบ้านหนองเหนือของผู้ใหญ่สุรพลโสภาสนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ธุระภูทองนะครับหมู่ที่ 9เจ้าของพื้นที่
สวัสดีทุกคนค่ะ
ขอบคุณพี่น้อยนะครับ ทีมงาน FC และแฟนคลับนะครับ
ตอนนี้อยู่ด้านหลังเวทีนะคะสิพาเมืองบรรยากาศด้านหลังเวที
ทุกท่านนะครับทุกๆชมรม วันนี้นะครับขอทำความเข้าใจกับ
วันนี้มีขนมจีนค่ะ
พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอความกรุณางดการไลฟ์สดนะครับเนื่องจากสถานที่แห่งนี้และการจัดงานครั้งนี้
ไม่มีขนมจีนนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศด้านหลังเวทีค่ะ
เป็นสิ่งจำกัดเราจัดงานแบบ New Normal นะครับทำไมหลายท่านถึง
ตอนนี้อยู่หลังเวทีนะคะบรรยากาศด้านหลังเวทีเขาไม่ให้ไลฟ์สดเอาไลฟ์สด
ถามนักถามหาว่าทำไมต้องไลฟ์สดใน
เขา
เฟซในเฟซบุ๊กนะครับเพราะว่า
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ใน YouTube ไปเฉย
สิ่งที่เราจะปล่อยไปเราจะดู
เออ ข้าง
เราจะส่งให้เฉพาะคนที่รักเรา
ข้างหน้าเขาไม่ให้ไลฟ์สดอะค่ะเราก็เลยไลฟ์สดด้านหลัง
นะครับขันเจ้า ก็ อย่าง
อุ้ยมีคนเข้ามาดูด้วยใน YouTube <laughs> แก้วค่ะแก้วค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างก็พี่น้องญาติหมอลำโบเร ญาติพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับ
ด้านหน้าเขาไลฟ์สดบ่ได้ค่ะ
บ่ได้เห็นกัน ญาติผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นตั้งอกตั้งใจนะครับนี่ก็คือ
ใครที่อยากเข้ามารับชมนะคะการแสดงค่ำคืนนี้นะคะติดต่อไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
สิ่งที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นห่วงและสิ่งสำคัญที่สุดครับวันนี้
หรือสิบ่พ้อกันหน้างานก็ได้ค่ะมื้อนี้แขกรับเชิญมาหลายค่ะ
ห้ามถ่ายภาพบรรยากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือถ่ายภาพนะครับ
นี่ค่ะ เขาไม่ให้ไลฟ์สดหน้าเวทีนะคะวันนี้ก็เลยถ่ายรอบๆบรรยากาศด้านหลังเวทีให้ทุกคนได้ดูนะคะ
บริเวณที่นั่งอยู่บริเวณรอบงานถ้าท่านอยากถ่ายท่านถ่ายขึ้นข้างบนได้ตลอดนะครับถ้ารักเรา รักศิลปะรักศิลปินนะครับรักพวกอาชีพของเขาอยากเข้าอยู่กับพี่น้องโดยตรงขอความกรุณานะครับให้ถ่ายบนเวที
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ รักช่องนี้แล้วค่ะ
ห้ามถ่ายบรรยากาศรอบๆโดยเด็ดขาดนี่คือความเป็นห่วงนะครับของทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้ไลฟ์แค่หลังเวทีนะคะด้านหน้า <laughs> ด้านหน้างดไลฟ์
เราทำความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
<laughs> นี่ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณป๋าช่วยพาม่วนเจ๊เอ๋พาเพลินผู้ให้การสนับสนุน
นี่ค่ะ
ขอบคุณไปยังบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด สื่อโฆษณาสื่อมีเดียทุกปัญหาที่การผู้เชี่ยวชาญซีอินเทอร์เน็ตบายแพทบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านไปธุรกิจเร็วแรงคุ้มค่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
ได้อยู่แต่ว่าแบบเอาห่างๆเออแบบไม่ต้องเยอะ
ให้คุณก้าวข้ามธุรกิจเก่าสู่การเชื่อมต่อแห่งอนาคตปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวคนแชร์ไปอันตรายเปล่า <laughs> เขาบอกว่าไม่ให้ไลฟ์ก็ไม่แน่ใจ
ปุ๋ยรุ่งอรุณเลิศคูณกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่ม GFP โสมเกาหลีตังกุยจับนึกถึงโสมต้องโสมเกาหลีตังกุยจับสารสกัดจากโสมเกาหลีผู้รู้ทุกชุดของแบบยอดขายอันดับหนึ่งกับเครื่องดื่มชูกำลัง
ก็เอาแถวๆนี้ก็ได้มั้งเน้นๆ เขาก็เนาะเขาก็มีบ้านแต่เนี่ย เออเอาแบบ อะไรอย่างเงี้ยต่อต่อไป
บริษัทบุญรอดยิ่งจำกัดมหาชนคอร์ปอเรชั่น
ตอนนี้เขาเปิดวงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ลีโอชนอารมณ์การตามปลาดื่มชมฉลอง
<laughs> เริ่มเล่นตอนใดครับ
ผงซักฟอกใสสะอาดสามแถวบัวแก้ว
อ่า เออ
สุดยอดผงซักฟอกฟอกสะอาดสะอาดสามแถวบัวแก้ว
เขาเริ่มแล้วค่ะ เพราะว่า เขาเปิดนะคะ
บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัด
เออ ใครที่
ทรู
ผู้ใดที่อยากเบิ่งอะค่ะเขาไปในเพจสาวน้อย
ทูเอ โทแคทโรงแรมน้ำยาล้างเครื่องดื่ม
รับชมอยู่บ้านเข้าไปในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
เอาใจยกกำลัง ลองเบียร์ข้าง แคทเด้อ
ตอนนี้คือไลฟ์สดหน้าเวทีให้ดูไม่ได้นะคะ
ต้องโผล่นะต้องโผล่หลังเลยนะ
พระพุทธสูตรเรืองฟ้า
โผล่หลังนะแล้วพี่พูดกันเดียวเนี่ย
นภากา
แล้วก็
อาโอภาสประภัตรารัตนโกสินทร์
อย่างเงี้ย ยอด 1 ล้านวิวแน่นอนเพราะ
พระบารมีพระเดฟ้าปกแผ่นดิน
TikTok ป่ะครับ TikTok พี่ได้ได้จัดให้เลย
นี่ค่ะได้ให้ดูน้องเบลได้ให้ดูน้องเบล
ไทยทุกคุณน้องพรชัยไหว้สักการ
อ่ะวิดีโอ
ว่าขอพรพระศรีไตร
นี่ค่ะน้องเบลก็มานะคะ
รัตนสุวรรณ
น้องเบลนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
อันสุดเสวต เทพธรรมผู้จงรักจง
เป็นไงนะแก้ว
นกทั่วปฐมพงศ์วงศ์สกา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็มางานที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ตาทิพยสการว่าขอพระองค์
อยากบอกว่าบรรยากาศอยู่นี่แจ๋วค่ะ
ทรงพระเจริญ
แจ๋วอะค่ะพี่เค
แก้วแก้วน่ะมันของข่อยแก้ว
มันนักร้องเยอะนะคะ อันนี้กำลังเปิดเวทีแล้ว อันนี้น้องลำเพลินนะคะ นะคะ กำลังเปิดงานค่ะพี่น้อง เขาไม่ให้ไลฟ์สดอะค่ะ เขาบ่ให้ไลฟ์สด เขาเริ่มเล่นแล้วค่ะ กำลังจะเปิดวงนะคะ นกเจ้าเราขึ้นตอน โอ้ยมามาค่ะ ซองกับมาเก่งกับมามาทั้งทีมงานนะคะ ก็คือน้องเก่งอ่ะจะขึ้นตอนที่แมวนักแสดงตลกเพิ่นนะคะขึ้นเล่นตอนแมวล่าค่ะ แล้วก็จะมีจังหวะของซองขึ้น ขอบคุณค่ะ จังหวะซองขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีนักร้องหลายๆท่านนะคะ ที่รับเชิญขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ อันคลิปที่ลงไปอ่ะ คลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้นะคะ คลิปที่ลงไปว่าเป็นหมอลำซิ่งน่ะ ต้องขออภัยหลาย ๆ เด้อค่ะ เว้าผิดค่ะพี่น้อง เว้าผิดอีหลี <laughs> จริง ๆ รู้ว่าเป็นหมอลำเพลินนะคะ ด้วยความที่เราอัดคลิปอยู่ เราก็ไม่ได้ตั้งใจพูดนะคะ บางคนก็เม้นมาแบบซีเรียสมาก จริง ๆ นะไม่ได้ซีเรียสนะคะ ก็คือพูดผิดก็คือพูดผิดค่ะ เม้นมาได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องนี้นะคะ ตอนนี้คือจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆหลังเวทีเนาะ มานี่มานี่ <laughs> รู้สึกยังไงวะเนี่ย
ดีครับรู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมอะ
ธรรมดา
<laughs> นี่ค่ะ เบิ่งได้แต่ข้างหลังค่ะ พี่น้อง อยากถ่ายข้างหน้าให้เบิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่อนุญาตค่ะ พี่น้อง ตอนนี้ก็อยากไปดูหน้าเวทีเหมือนกันเนาะ เขาบ่ให้ถ่ายค่ะ พี่น้อง เขาบ่ให้ถ่าย เขาไม่ให้ถ่ายหน้าเวทีนะ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มลับอะค่ะ มันเป็นกลุ่มลับ ก็คือวันนี้เป็นวันปิดฤดูกาลนะคะ สำหรับใครที่อยากเข้ารับชมนะคะ ให้ไปติดตามที่เพจนะคะ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เขางดไลฟ์อะค่ะ เป็นมาตรการค่ะ เป็นมาตรการเพิ่นค่ะพี่น้อง งานที่ไหน งานที่จังหวัดสารคาม อำเภออะไรจำไม่ได้อะ รู้แต่ว่าบ้านแพง อำเภอโกสุม ทีมงานก็มานะคะ
ผมเอาหน้าแต่เอาแก้มครับ แก้ว แก้ว
หลังเวทีกันไหนคะ พอหายกินเอง จริงๆ อยากแบบ จริงๆ แบบอยากถ่ายให้เบิ่งชัดๆ เลยค่ะ พี่เก่งกำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ เก่งสยามกำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ บรรยากาศแบบดีมาก มื้อนี้มาเต้นหน้าฮ้านหมอลำนำกันเด้อ ผู้ใดอยู่แถวเนี่ย อะไรแก๋วแก๋วเก๋ยเก๋ย อะไรแก๋วแก๋วเก๋ยเก๋ย
ติ๊กซิโร่ ติ๊กซิโร่ กำลังเกิดใหม่นะ
แสดงอยู่ไสบอกพี่น้องแน่
ฮะ
แสดงอยู่ไสครับ
วันนี้อยู่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ มีใจก็ตามมาแก๋ว
มีใจก็ตามมาใช่ไหม
เฮ้ย เห็นเดียวเลย
แก๋วค่ะ แก๋ว ข้างหลังก็สิประมาณนี้ค่ะ
เรายังไม่ได้ยืนเคารพ
เออ ค่ะ ไลฟ์สดส่ำนี้พอเนาะ พอหอมปากหอมคอนะคะพี่น้อง ถ้าอยากสนใจผู้ใดติดตามที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดีค่ะ